สำนักงานป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดทางเทคโนโลยี เขาได้ให้ข้อแนะนำนะครับ เกี่ยวกับกรณีที่พบการกระทำความผิดบนสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยนะครับคุณผู้ชมเราจะต้องทำอย่างไรนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ เมื่อเราถูกละเมิดสิทธิ์ เช่น ถูกโพสต์รูปภาพข้อความที่ไม่เหมาะสมบนเว็บไซต์นะครับ ข้อแนะนำก็คือให้เรารวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้อง แล้วเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจท้องที่ หรือร้องเรียนที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดทางเทคโนโลยี หากเราไม่มีข้อมูลของผู้กระทำความผิดบนเว็บไซต์ ข้อแนะนำให้เรารวบรวมข้อมูลจากพยานแวดล้อม IP address Email header หรือเบอร์โทรศัพท์ เพื่อแจ้งพนักงานและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องช่วยกันในการตรวจสอบรายละเอียดต่อไปนะครับ